ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมเรียบร้อยแล้ว
มีห้องเดียวเหรอคะอาจารย์ม.6 มีห้อง
ที่เรียนโปรแกรมภาษาสังคม
แนะนำตัวก่อนเนาะตัวเองก็คืออังสนารักความสุขตำแหน่งรองปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกขณะนี้ที่นี่ท่านนายกหมดวาระคือหมดก็คือหมดด้วยการยกฐานะ
ค่ะ
หานายกรองนายกเลขาที่ปรึกษาเนี่ยไม่มีเทศบาลที่จะมาปฏิบัติหน้าที่นายกแต่ว่าอย่ารู้เลย <laughs> รวมทั้งกองการศึกษาด้วย รวมทั้ง วันนี้ปฏิบัติหน้าที่แทนบุคคลของท้องถิ่นในส่วนของเทศบาลทั้งจังหวัด ท่านเป็นในรักษาการผอ.กองวิชาการนะคะ
คนทำใหม่นะน้องระเบียบรู้เลย
ที่นี่ ส่วนราชการอันนี้คนท่าใหม่เหมือนกันงามระเบียบค่ะ
งามระเบียบรู้เลย
ค่ะเรื่องของโครงสร้างของส่วนราชการเดี๋ยวค่ะเสียงเพราะแล้วก็สวยไหม สวยน่ารักเนาะ
จัดหามา2 เดือน ก็ไม่มีคนที่จะมารับตรงนี้จะไปเอาครูที่เขาเกษียณแล้วมาเขาบอกเขาออกแล้วออกเลยมีภาระเยอะอาจจะเจียดเวลามาไม่ได้เขาบอกไม่เป็นไรรับงานวันนี้ไว้แล้วก็
และเพื่อตอบสนองความต้องการ ของผู้สูง
198 โดยครอบคลุมพื้นที่ของตำบลจันทนิมิตทั้งหมด ต่อมากระทรวงมหาดไทย ฐานะจากวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ตามพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา 2 ตามหลักการกระจายอำนาจ การปกรองนายกเทศมนตรี นายสุพิรัตน์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี โดยการ 2. ฝ่ายปกครอง กองคลัง 1. ฝ่ายบริหารงานคลัง